นาวิกโยธินจัดพิธีย่ำพระสุริย์ศรี และสวนสนามเทิดเกียรติผู้บัญชาการทหารเรือในโอกาสเกษียณอายุราชการ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเดินทางมาที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีอำลาชีวิตการรับราชการและพิธีย่ำพระสุริย์ศรี ซึ่งหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้บัญชาการทหารเรือในโอกาสเกษียณอายุราชการโดยมีพลเรือโทพเดิมชัยสุคนธมัตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและนายทหารระดับชั้นนายพลเรือที่เกษียณอายุราชการ นายทหารระดับสูงของกองทัพเรือและข้าราชการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินให้การต้อนรับ พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือได้ตรวจแถวทหารกองเกียรติยศรับคำกล่าวสดุดีจากผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวขอบคุณและกล่าวอำลาชีวิตรับราชการ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินพร้อมด้วยคุณธนิกาสุคนธมัต ประธานชมรมภริยานาวิกโยธินมอบของที่ระลึกและมอบช่อดอกไม้ให้แก่ผู้บัญชาการทหารเรือและคุณจตุพรชมเชิงแพทย์นายกสมาคมภริยาทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารเรือและนายกสมาคมภริยาทหารเรือมอบของที่ระลึกให้กับพลเรือเอกเถลิงศักดิ์สิริสวัสดิ์รองผู้บัญชาการทหารเรือและคุณอรัญญาสิริสวัสดิ์อุปนายกสมาคมภริยาทหารเรือ ให้กับพลเรือเอกวุฒิชัยสายเสถียรประธานคณะที่ปรึกษากองทัพเรือและคุณเนตรสุภาสายเสถียรอุปนายกสมาคมภริยาทหารเรือ นอกจากนี้แล้วยังได้จัดให้มีพิธีการอำลาชีวิตราชการของผู้บัญชาการทหารเรือโดยในวันนี้กองทัพเรือโดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้จัดให้มีการแสดงการกระโดดร่มแบบดิ่งพสุธาจากนักกีฬาโดดร่มกองทัพเรือทั้งชายและหญิงจำนวน ยี่สิบสอง นายที่ล่าสุดนำทีมนักกีฬาครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถ้วยชนะเลิศโดดร่มกีฬากองทัพไทยครั้งที่ ห้าสิบสาม ที่สามารถครองแชมป์ได้เป็นสมัยที่แปดติดต่อกัน การแสดงยิงปืนฉับพลันและท่าบุคคลทำการรบของอาสาสมัครทหารพรานชายและอาสาสมัครทหารพรานหญิงจากหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน พิธีเชิญธงราชนาวีลงจากยอดเสา เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าโดยใช้ชื่อพิธีว่าพิธีย่ำพระสุริศรีด้วยความหมายเป็นในว่าเป็นการจบลงอย่างสง่างามเพื่อให้ผู้บัญชาการทหารเรือและผู้ที่ต้องอำลาชีวิตราชการมีความภาคภูมิใจประทับใจและเพื่อความทรงจำที่ดีตลอดไปอีกทั้งเป็นการเชิดชูเกียรติที่ท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจและสติปัญญาในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองและเพื่อกองทัพเรืออย่างเต็มขีดความสามารถตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งอำลาชีวิตรับราชการสร้างรากฐานให้กับกองทัพเรือให้เป็นหน่วยทหารที่ทรงคุณค่าให้อนุชนรุ่นหลังจดจำคุณงามความดีที่ท่านได้กระทำไว้และยึดถือเป็นการกระทำของท่านเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป ต่อมาเป็นพิธีสวนสนามทางบกโดยมีการสนธิกำลังหน่วยสวนสนามจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งรวมหกกองพันสวนสนามประกอบด้วยการเดินสวนสนามการวิ่งสวนสนามและการสวนสนามยานยนต์ก่อนที่จะจบลงด้วยการจุดพลุและดอกไม้ไฟจำนวนเก้าชุดขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยสดงดงามและสมเกียรติอย่างยิ่งแด่ผู้บัญชาการทหารเรือและผู้ที่ครบเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ News ยี่สิบสี่ วิราชทิพย์ศรีรายงาน